รู้ไหม นี่คือ Colt M1911 ปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ผ่านสนามรบมาแล้วเกินศตวรรษ ออกแบบโดยจอห์น บราวนิงและเข้าประจำการกับกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 1911 กระสุนที่ใช้คือ.45 ACP แรง หนัก และหยุดเป้าหมายได้ในนัดเดียว ถูกใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามเวียดนาม ยาวมาจนถึงสมรภูมิยุคใหม่ จุดเด่นที่สุดของมันคือ ความอึดและเชื่อใจได้ จะโคลน จะฝุ่น จะสนามรบแบบไหน ก็ยังยิงได้สม่ำเสมอ โครงปืนทำจากเหล็กทั้งกระบอก รีคอยล์จึงไม่กระชาก ควบคุมง่าย และยิงต่อเนื่องได้อย่างมั่นใจ กว่า 100 ปีผ่านไป มันยังคงยืนหยัดอยู่ในมือทหารทั่วโลก